สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน เป็นลายดอกไม้ จะเป็นลายดอกมะลิลานะคะ จะมาในรูปแบบริบบิ้นสองสี ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ นี่นะคะ เป็นอีกลายหนึ่งที่สวยและก็ทำไม่ยาก มือใหม่ที่หัดทำนะคะ ก็สามารถฝึกทำได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบริบบิ้นสีเดียวนะคะ ตัวนี้แก้วก็ลงคลิปไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมา ถ้าใครที่ชอบแบบสีเดียวนะคะ เดี๋ยวแก้วจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปดู กดเข้าไปชมได้นะคะ อันนี้จะเป็นดอกสีส้ม สวยทุกสีเลยนะคะถ้าชอบลายนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เรานำเอาริบบิ้นเบอร์สองจำนวนทั้งหมดสี่เส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมอีกขนาดหนึ่งนะคะ จะเป็นสีขาวตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองเหมือนกันนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดแปดเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายแหลมหนึ่งด้าน อีกด้านหนึ่งให้เราตัดตรงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแยกในส่วนของสีขาวไว้ก่อน เราจะมาเริ่มพับจากเส้นสีเหลืองนะคะ เราจะพับริบบิ้นทบครึ่ง ให้ปลายของริบบิ้นนะคะ เท่ากันทั้งสองด้าน เสร็จแล้วนะคะ เราจะกดตรงกลางให้เป็นรอยพับไว้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่ หยิบเอาเส้นที่หนึ่งออกมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นที่สองคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ ก็คล้อง เส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ สอดขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วจับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่สามนะคะ ขึ้นมา จากนั้นก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย จะได้เป็นฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะแยกริบบิ้นให้เป็นฐานแปดนะคะ ก็จะมาเริ่มจากคู่ด้านล่างนะคะ พับเฉียงขึ้นไปด้านบน ขวามือแบบนี้นะคะ ด้านขวามือก็เฉียงขึ้นไปด้านบน ด้านบนนะคะ เราก็เฉียงลงมาด้านล่าง ด้านซ้ายนะคะ เราก็จะสอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ พร้อมกับกดทั้งสี่ด้านให้เป็นรอยพับไว้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาเส้นที่สองขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ ก็ทับเส้นที่สาม เราจะทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสี่เส้น ทีนี้นะคะ เราจะวางเส้นแรกลง เส้นแรกตรงนี้นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สองลง แล้วก็เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน วางเส้นที่สามลง แล้วก็เอาเส้นที่เจ็ดขึ้นมาแทน วางเส้นที่สี่ลง แล้วก็เอาเส้นที่แปดขึ้นมาแทน ตรงนี้เราก็จะมีสี่เส้นนะคะ เหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนข้างหลังริบบิ้นของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ทีนี้นะคะเราจะสอดล็อกริบบิ้นนะคะ เราจะวางเส้นแรกเหมือนเดิม นี่นะคะ วางลง แล้วทีนี้นะคะ เอาเส้นที่สองสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ข้างเส้นที่เราวางลงเส้นแรกนะคะ เสร็จแล้วเอาเส้นที่สามสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง แล้วเบี่ยงออกมารูที่สองนะคะ นี่รูตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่สี่สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลยนี่นะคะ พอกระชับดีแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เราจะพาดข้ามริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ก็คือเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนับข้ามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางลงนะคะ เสร็จแล้วเส้นที่สองวนจากทางด้านซ้ายมือก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะพาดเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็วางลง อันนี้ก็ข้าม สี่ เหมือนกัน พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นเส้นที่ตั้งอยู่นะคะ แค่สี่เส้น ด้านหน้าตรงนี้ก็จะไม่มีเส้นที่ต้องพาดข้ามแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นแรกด้านบนตรงนี้นะคะ มาสอดในรูที่หนึ่ง นี่นะคะ ข้างกับเส้นสุดท้ายที่เราวางลง แล้วก็ดึง เสร็จแล้วเอาเส้นที่สองสอดรูที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สอง เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่สามสอดรูที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สาม แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ก็สอดรูที่หนึ่ง แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สี่ แบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาดึงจัด ด้านนี้นะคะ ค่อยๆดึงวนไปเรื่อยๆ พอกระชับประมาณนึงแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาดูด้านนี้ ถ้า ริบบิ้นเส้นไหนยังไม่กระชับนะคะ เราก็ ดึง ดึงวนด้านบนนะคะ นี่เสร็จแล้ว ทีนี้นะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยหรือว่าสอดข้ามสามเส้นนะคะ เราก็จะสอดแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นเลย พอครบแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงจัดอีกทีนึง นี่นะคะ กระชับดีแล้ว ทีนี้เราก็จะตัดในส่วนของปลายริบบิ้นที่เกินตรงนี้ทิ้งไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำริบบิ้นสีขาวที่เราเตรียมไว้อีกขนาดหนึ่งนะคะ มาสอดต่อเข้าไป ก็จะสอดจากด้านที่มีรูทะลุนะคะ นี่ด้านที่เป็นทรงกลม เสร็จแล้วนะคะ เราจะสอดข้ามริบบิ้นสามเส้น หนึ่ง สอง สาม หรือว่าสังเกตง่ายๆนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมเลย นี่นะคะ เหลือริบบิ้นไว้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นที่สอง สอดรูถัดกันมาเลยนะคะ นี่ข้ามสามเส้นเหมือนเดิม นี่นะคะ เราก็จะสอดแบบนี้เหมือนกัน จนครบทั้งแปดเส้นเลย พอครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้างหลังแบบนี้ ทีนี้นะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำกลีบของดอกมะลิลาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มจากเส้นด้านบน จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้น บิดไปทางด้านขวามือ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะม้วนริบบิ้น หนึ่งครั้งนะคะ ลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะสอดเข้าไป ด้านหน้าของเส้นที่สองนะคะ นี่ เส้นที่สอง ถัดจากเส้นที่เราทำนะคะ แล้วก็จะทะลุออกมา ด้านหน้าเส้นที่สามนะคะ เราจะนับเส้นที่หนึ่งก็คือตรงกับเส้นที่เราทำนะคะ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วเราก็ดึง นี่นะคะ จะได้ทรงกลีบแบบนี้ เสร็จแล้วเส้นที่สองก็ทำเหมือนกัน จับปลายโค้งไปทางด้านขวา แล้วก็ ม้วน ริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สอดลงไป ด้านหน้าของเส้นที่สอง ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาตรงเส้นที่สาม นับจากเส้นที่หนึ่งตรงกับเส้นที่เราทำนะคะ เส้นที่สอง สาม ตรงนี้ก็จะง่ายแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะสอดเรียงช่องกันมาเรื่อยๆเลย ทำเหมือนกันเลยนะคะ จนครบทั้งแปดเส้น เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะดึงจัดแต่ง ให้กลีบเท่ากันนะคะ ดึงวนไป นี่นะคะ พอเท่ากันแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะเราจะทำการสอดล็อกริบบิ้นนะคะ วิธีการเราก็จะวัดริบบิ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัด เหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ สาเหตุที่เราต้องตัดก็เพราะว่าเวลาที่เราสอดออกมา ถ้าเราตัดทีหลังนะคะ จะทำให้กลีบตรงนี้ของเราไม่สวยได้นะคะ แล้วก็ตัดไปเลยจนหมดทั้งแปดเส้น ต่อมานะคะเราก็สอดข้าม สามเส้นเหมือนเดิม หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ นี่ อันนี้ก็สอดเหมือนกันเลย วนไปนะคะจนครบทั้งแปดเส้นเสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะมาใส่เหรียญเข้าไปนะคะ ถ้าใครไม่ติดใบเราก็สามารถทำเป็นสต็อกตัวเปล่าไว้ได้นะคะ นี่ก็สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาติดใบเข้าไปนะคะ ถ้าใครมีใบหกแฉกก็สามารถใช้ใบหกแฉกได้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่มีก็จะใช้เป็นสามแฉกแทนนะคะ เราจะเอามาประกบกันแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ดอกมะลิลาของเราในแบบริบบิ้นสองสี สวยและก็ทำไม่ยากเลยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย